ที่ญี่ปุ่นมีคนพูดว่า
พวกคุณแค่หนีไปไทยเพราะอยู่ที่ญี่ปุ่นไม่ได้ พวกเราคือสองพี่น้องญี่ปุ่นที่มีเป้าหมายจะขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของชาร์ตเพลงในประเทศไทย พวกเราเริ่มทำกิจกรรมที่ญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 2010 และเริ่มทำกิจกรรมที่ไทยในปี 2016 เมื่อพวกเราเริ่มทำกิจกรรมที่ไทยบางคนที่ญี่ปุ่นไม่พอใจกับเรื่องนี้ บางคนถึงกับพูดว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นไม่ได้เลยไปไทยตอนนั้นพวกเรายังคงทำกิจกรรมในญี่ปุ่นต่อไป และได้รับการสนับสนุนจากหลายคน ไม่ได้หมายความว่ามันไปได้ไม่ดี แต่พวกเราต้องการสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ และได้พบเจอผู้คนมากขึ้นจึงเลือกเดินบนเส้นทางนี้พวกเราเป็นคนญี่ปุ่น และแน่นอนว่าพ่อแม่ของพวกเราก็เป็นคนญี่ปุ่น ดังนั้นพวกเราจึงรักญี่ปุ่นเป็นธรรมดา แต่พวกเราก็รู้สึกขอบคุณประเทศไทยที่เป็นประเทศแรกที่ให้การต้อนรับพวกเรารวมถึงประเทศฟิลิปปินส์ที่พวกเราเริ่มทำกิจกรรมตั้งแต่3ปีที่แล้วซึ่งทำให้พวกเราได้พบกับผู้คนมากมาย ทั้งสองที่ล้วนเป็นสถานที่ที่สำคัญกับพวกเรา หลายครั้งที่พวกเราถูกถามว่าคุณชอบไทยหรือฟิลิปปินส์มากกว่ากัน แต่สำหรับพวกเราสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้พบกับคุณ
ผมไม่ได้ชอบคุณเพียงเพราะคุณเป็นคนไทย
มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่คุณเป็นคนไทยและพวกเราก็เป็นคนญี่ปุ่น
ไม่ใช่เรื่องของประเทศ
แต่มันคือเรื่องของคนที่พวกเราได้พบกันครับ ขอโทษนะครับที่ภาษาไทยของพวกเรายังไม่ดีพอคุณเข้าใจที่พวกเราต้องการสื่อไหมครับ
いつもありがとう。
ครั้งหน้าถ้าร้องเพลงไทยเพลงนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นมันจะเป็นยังไง